ตังมา มีมุมมีอะไรก็แบ่งกันไป ยี่สิบห้า ตังมา เดี๋ยวดูก่อน ติดกันก็แถมมาเลยพี่
เหรียญหนาว
ใช่เหรอ
เหรียญนั่งหนาว
ใช่เหรอ
เออ เกือบสองพัน
<laughs>
สับไปสับไป
สวัสดีครับ ผมนิว มนต์พระกาฬนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยจะมีตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ที่อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะฮะ ซึ่งผมก็เดี๋ยวจะลองไปตั้งแผงดูนะครับ ต่อราคามาเนี่ยโดนทุกราคาแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ ดูเลยจานองค์ละร้อย
เฮ้ย
นี่ไง นี่ไงองค์ละร้อย ใส่ตังค์เอาไว้ใส่ตังค์ดูเลยพี่
ดูเลยครับไม่แพงครับงาน
ตามสบาย ตังพระ
เออ
เออเนี่ย
เป็น
โอ้ย
ลูกอ่าเป็นลูกศิษย์ของอ่า
พ่อน้อยวัดศรีสะ
พ่อน้อย ใช่วัดศรีสะ
วัดศรีสะทอง
พ่อข้างพ่อข้าง
เอาไปห้าร้อยพี่
พ่อกัน ตีเป็นพ่อกันนะ
ไม่รู้ว่าพ่อหลวงพ่ออะไรเอาไปเลย
เฮ้ย
ตังมา
เฮ้ย
ใส่ถุงไปพี่
สับไวโคตร
อ้าวถุงไม่มีด้วยประเด็นน่ะ
เอ้าโห เดี๋ยวผมไปเดินซื้อให้ไหม
โอ้ ย
เดี๋ยวผมไปซื้อถุง
อ่าไปซื้อถุงมาไป อ่าดูเลยพี่ดูเลยเอา
อันนี้เหรียญเท่าไหร่ครับ
เอา เอาไปห้าร้อยพี่
แล้วพวกเนี้ย
อันนี้เอาเหรียญห้าร้อยพี่ ดูง่ายพี่พระแท้มีมุมไปต่อแน่นอน
พี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเอาดูดูดูก่อนดูก่อน
มีแบบแบ่งปันไหมพี่
เนี่ยแหละแบ่งปันสุดแล้ว
พ่อหยอดเท่าไหร่พี่
<laughs> พ่อหยอดเหรอพ่อหยอดต้องถามน้องมันเปิดเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขายกันพันกว่าบาทนะพี่เอาเหรียญห้าร้อยจบเลยอันนั้นฮะพ่อเดิมพี่ เอาสองห้านี่สองหมื่นห้า
ครับครับ
ต่อรองได้อันนี้อันนี้จะอันนี้จะแพงหน่อยเพราะว่าป้ามีทุนมา
อันนี้เท่าไหร่พี่
เอาไปสี่สิบสี่พัน
ต่อได้พี่
อืมต่อเลยต่อเลย
หลังมันลานเบิดแล้ว
โอ้หน้าก็ล้านคันนี่หว่า
อืม
เอาไปยัง
ลานนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาปะ
ไหนมีมุมจัดไปเลยลูกพี่
สับหมด สับหมด
อืม
สับหมด ไม่สน
สับให้หมด
เอาให้หมดอ่ะ หน้าพร้าววันเนี้ย
อันนี้เหรียญเท่าไหร่พี่
เอาไปฮะเอาเหรียญห้าร้อย
อุ้ย
เอาเหรียญห้าร้อย
มุมพึบ
อันนี้เท่าไหร่สบายทองพ่อหยอด
สบายทองเอา เอาหกบาท
หกหกบาท
หกร้อยอ่ะ
อ๋อ <laughs> ผมก็นึกว่าแต่หกบาท
โอ้ ไม่ถึงสิบบาทเลย
อืมสวยพี่ดูง่าย
ดูง่าย ดูง่าย
มันลานไง
ร้านร้าน
ลานลานลานดูง่ายพี่
ร้านพี่เอาเท่าไหร่อ่ะ ซื้อได้เท่าไหร่อ่ะ
ลานลานดูง่ายจริง
ยี่สิบห้าตังมา
เอ้ย
ตังมาเลยตังมาเลย
สับหมดไม่รู้ตอนนี้ มีลายเหรียญนะพี่ มีกอขีดป่ะ
อืม
มีป่ะกอ
กอขีดก็มี
กอขีดก็ยังอยู่นะ
ติดกันเปล่าแบงค์
เดี๋ยวดูก่อน ติดกันก็แถมมาเลยพี่ ดูเลยลูกพี่ ดูเลยครับดูเลยครับ ตามสบาย สองเหรียญลดได้เท่าไหร่
ไหน
เหรียญห้าร้อยพี่ อันนี้ได้ห้าร้อยจริงๆพี่
อันอันนี้อันนี้ก็เล่นอันนี้อันนี้ทุนมาพันเจ็ดแล้วเนี่ยแต่ผมสับให้
เอาไปเก้าร้อยไปจบเลยเลยคู่นี้ เออลดให้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยมุมเหลือบานพี่
เหลือเหลือเหลือเชื่อผม
<laughs> ขายนั่งหนาวอย่างเดียวก็ หลุดทุนแล้วพี่ได้กำไรด้วยเหรียญนั่งหนาวเปิดสองพันกว่าอยู่แล้วพี่นั่งหนาวอ่ะ
เก้าร้อย
แปดร้อยนะ
ตังมาพี่ มา
โอ้ยท่วม เกี่ยวท่วมจัด
แปดร้อยแบงค์พันใช่ไหมพี่อ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่า
ผมสแกนดูแล้วน่าจะแบงค์พัน <laughs>
สองเหรียญเจ็ดบาทได้ไหม
สองเหรียญเจ็ดบาทเอาแปดบาท
เจ็ดนะพี่มีมุมนิดนึงมันไม่สวยมันตอกไม่เต็มด้วยไง
อ่ะตังมา
สวยไปแล้ว
ตังมาตังมาตังมามีมุมมีอะไรก็แบ่งกันไป เจ็ดบาท อ้าวไม่มีตังทอนนะเนี่ยเอาเออ
อ้าว
เอาพันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ต้องต้องต้องเอาไปอีกแล้วพี่
โอนดิ
เอาเนี่ยพันหนึ่งจบเลยพี่เหรียญไอ
เออหาอะไรเติมให้ครบพันหนึ่งเลย
เนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญกรอบรูปเนี่ยนิยมพี่หายาก
ไหนไหนเมื่อกี้คู่ไหนเจ็ดบาท
นี่สองบาทได้ไหมพี่
นี่ฮะ โอ้ยมันจะได้ครบพันเลยพี่พี่
มันขายได้สามบาทอ่ะพี่
เหรอ
โอ้ย
อืม
เออเอาไปสองบาทเจ็ดบาทแปดเก้าเก้าบาทเหลือร้อยเดียวมีทอนไหม
โอ้โหร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวดูก่อนโอ้ยเนาะอ้าวนี่อุ้ยมันขาดวะ
ขาย
ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้ไม่เป็นไร
โอเค
ได้เลยมั้ย
มา รับประกันได้
อาจารย์สวัสดีครับโอ
เอาดีครับ
้
โอ้ยตามมาถึงนี่เลย
ย
อ่ะฮะ มาดูเขา
นี่มันตอกไม่เต็ม
สวัสดีครับผม อาจารย์แป๊ะอาจารย์แป๊ะมา
เชิญเข้ามาเลย
ครับอาจารย์
อู้เยอะเยอะครับอาจารย์
เมื่อก่อนอยู่ลาดพร้าวร้อยสามสิบมาได้ไง
ครับ
มันนัดไปแล้วมาได้มาได้ เดี๋ยวนี้อยู่ไกลลำลูกกาซะแล้วก็เลย
ครับอาจารย์
แล้วก็อาวุโสด้วย โอเคเฮงๆนะเออรวยครับรวยเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวก็
<laughs> ผม ครับอาจารย์ขอบคุณครับ ผม ก็เล่นๆไปไม่มีอะไร
เอาเอาจริงเลยไม่ต้องเล่นแล้วเอาจริงเลยขายขายจริง
จบแล้ว วันนี้ ถือว่าเป็น เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยวันนี้
คนลุมกันไม่ทันเลยนะ
เออ คนลุมกันเยอะจังเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ทั้ง ทั้งหน้าร้านทั้งไลฟ์สดอ่ะ
เออ
นี่ที่ปิดไปในไลฟ์สดอ่ะ โอ้
กลับแล้วพี่
กี่เจ้าวะเนี่ย
หิวข้าวแล้ว
แพ็คของ
สวัสดีครับผม สรุปยอดวันนี้ผมก็ได้ หกหมื่นห้าพันบาทถ้วนนะครับนะฮะก็ ขายสนุกขายมันกันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ ก็มีพระแท้นะครับก็ต้องแบ่งปันนะครับโอเคครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ